สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำระบบ cooldown นะครับ ระบบ cooldown เนี่ยเราใช้ได้กับหลายอย่างทั้งสกิลทั้งของที่เราใช้ในเกมนะครับ ก็เลยควรจะทำระบบ cooldown ไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้กับทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นผมจะมาสอนว่ามันทำไงให้เขียน cooldown ทีเดียวแล้วเอาไปใช้กับของหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ตัวอย่างของ cooldown นะครับ ก็จะมีสกิลสองอัน แล้วก็มีกด potion อันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นแบบง่ายๆไว้ กดปุ๊บมันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา แล้วก็มีเวลานับถอยหลังนะครับ อย่างนี้ก็ปา fireball มันก็จะมีตัวเวลาโชว์ว่าเหลืออีกกี่วินะครับ สกิลถึงจะกลับมาใช้ได้ แล้วก็จะมีตัวแท็บที่มันเลื่อนบอกนะครับว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ของสกิลเราประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูโค้ดกันต่อ โอเค เขียนสคริปต์แรกกันเลยครับ cooldown ของ cooldown นะครับ ไม่ต้องใช้ start กับอัปเดตเนาะก็ลบทิ้งไปได้เลย mono behavior ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ่า ทีนี้เราก็กำหนดตัวแปรขึ้นมา เป็นสองตัว เป็น private นะครับ float เป็น cooldown duration กำหนดเป็นตัวแปรตัวแรกชื่อ cooldown duration นะครับ ตัวที่สองชื่อ ชื่อ last use นะครับ ก็คือตัวแรกเป็นบอกว่า cooldown กี่วิ ตัวที่สองคือใช้ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ โอเค แล้วก็ทำ constructor เหมือนเดิม เป็น cooldown อ่ะ ทีนี้นะครับ constructor ตัวที่เราต้องการให้ส่งเข้ามาก็จะเป็นตัว cooldown ครับอ่าเพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปใช้กับสกิลอื่นนะครับ หรือไอเทมอื่นๆเนี่ย cooldown แต่ละอันมันไม่เท่ากันนะครับ เราก็ส่งค่าเข้ามาในนี้ เพื่อให้มันเซตค่าที่เหลือ ตามที่ควรจะเป็นนะครับอ่าก็ให้ cooldown duration เท่ากับ cooldown time แล้วก็ให้ last use time เท่ากับศูนย์ตรงนี้ถ้าเราตั้งให้เป็นเท่ากับศูนย์ไว้นะครับนะตอนที่เรากดเริ่มเกม หรือว่านะตอนที่มันโหลด scene เสร็จเริ่มเกมเนี่ย มันจะยังใช้สกิลอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องรอจนกว่าจะหมด cooldown มันถึงจะใช้ได้แล้วก็สร้างฟังก์ชันครับ public return เป็น boolean นะครับ is ready ก็คือบอกว่าตัวสกิลของเราเนี่ยพร้อมหรือยัง หรือว่า cooldown เสร็จหรือยังนะครับ เราให้มัน return เป็น time dot time ลบด้วย last use นะครับ แล้วมากกว่าหรือเท่ากับ cooldown duration อ่ะก็คือเวลาในเกมนะปัจจุบันนะครับ ลบด้วยเวลาครั้งล่าสุดที่ใช้ ถ้าลบแล้วเนี่ยจำนวนเวลาที่ได้มันมากกว่าสกิล cooldown หมายความว่าสกิลมันสามารถใช้อีกรอบได้แล้วนะครับ ก็คือ cooldown เสร็จแล้วนั่นแหละ ต่อไปนะครับเป็นตัวเอาไว้สั่งให้มันเริ่ม cooldown นะครับ ว่าต้องเริ่มนับ cooldown เมื่อไหร่ชื่อ start cooldown ก็จะกำหนดให้ last use time นะครับ เท่ากับ time dot time ก็คือให้เท่ากับเวลาณตอนที่กดใช้ ต่อไปเป็น public float นะครับ เป็นเวลาที่เหลือ ก็คือเราเอาไว้ไปโชว์ให้กับ player เห็นนะครับ ว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่วิถึงจะใช้ ถึงจะใช้สกิลใหม่ได้ แล้วพอมีเวลาที่เหลือแล้วนะครับ ก็ปรับเอามาอีกอันเลยเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือ ก็คือเวลาที่เหลือแหละ แต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้โชว์ตรง ยู ไอ ได้ โอเค อันนี้เราก็มาเขียนข้างในต่อเป็นประกาศตัวแปรมารับตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะใช้เป็น mathf dot max นะครับก็คือตรงนี้อ่ะมันจะเอาค่ามากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงระยะเวลาปัจจุบันลบด้วยระยะเวลาที่ใช้ล่าสุดนะครับ แล้วก็ return return เป็น max ของศูนย์ถึง cooldown ลบด้วย elapsed time โอเค ก็คือบรรทัดนี้เราจะเอาค่าของเวลาของเกมณปัจจุบันนะครับ ลบด้วยเวลาที่เรากดครั้งล่าสุดว่าเราไปกดเมื่อไหร่ สมมุติว่าผมกดที่วินาทีที่หนึ่งอย่างเงี้ย เกมมันวิ่งไปสามวิแล้ว แปลว่าสามลบหนึ่งก็เหลือสองเท่ากับว่าผมจะได้ค่า elapsed time มาเป็นสอง สกิลผม cooldown ห้าวินะครับ มันก็จะเอาห้าลบสองก็จะเหลือสามหมายความว่าไอ้ค่าตรงเนี้ยมันจะบอกว่าเวลาที่เหลือของสกิลจะเหลืออีกสามวิอ่าต่อไปนะครับ อันนี้จะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะ เมื่อกี้เอาเป็นเวลาเป็นวินาที อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็ return math f dot clamp เปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งอยู่แล้วงั้นก็ให้เป็น clamp ศูนย์ หนึ่งไปเลย แล้วก็ข้างในเป็น get time remaining นะครับหารด้วย cooldown duration จะถ้าต่อจากเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเหลืออีกสามวิใช่ไหม ได้จากอันนี้มาเท่ากับผมเหลือสามวิก็เป็นสามส่วนห้านะครับ มันก็จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็คือเหลืออีกหกสิบเปอร์เซ็นต์สกิลผมถึงจะ cooldown เสร็จ ประมาณนั้น โอเค อันนี้ก็คือตัว cooldown เราเสร็จแล้ว เขียนแค่นี้เลย ต่อไปเราก็ไปทำตัวที่จะเอามาใช้ต่อกับ cooldown นะครับ อย่างของผมในนี้ผมใช้เป็นตัวสกิลแล้วกันนะ ผมตั้งชื่อว่า player skill แล้วกัน Player Skill อ่าอัปเดตกับ Start ได้ใช้นะครับ ตัว Player Skill นี่เราทำตัวเป็นอ่าทำตัว header ก่อนเลย header ของเรา ผมจะแบ่งเป็นหลาย ๆ ส่วนนะครับ จะได้มาดูทีหลังง่ายๆอ่าทีนี้ตัว ยู ไอ ของเราก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ตัว ยู ไอ ของเราจะมี slider นะครับ แต่ว่าเราต้องไป using Unity Engine U I ก่อน เราถึงจะเรียกได้นะ slider ตัว slider นี้ผมจะเอามาใช้เป็นตัวตัวสกิลที่มันจะมีตัวแถบดำๆเลื่อนนะครับ เพื่อบอกว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะใช้สกิลได้อะไรแบบนั้น แล้วก็ Game Object นะครับ เป็น Filter ตัวนี้มันเป็นแค่ฉากดำมาปิดให้ดูแล้วเห็นตัวเลขชัดๆเฉยๆนะครับ แล้วก็มีตัว Public อ่า using เหมือนเดิมครับ using ก่อน T M P โอเค Text Pro นะครับ ก็ Pro U G U I โอเค remaining time txt นะครับ ก็อืมสามอันนี้ อันแรกเป็นตัว slider ก็คือตัว skill icon อันที่สองคือ filter ที่คอยมาบังนะครับ เพื่อให้เราเห็นเลข cooldown ชัดๆ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยคือตัวเลขที่มันกำลังนับถอยหลังว่าเหลือกี่วินะครับ ต่อไป cooldown เราก็ประกาศเลย แบบนี้ แล้วก็สกิลก็ต้องมี cooldown ของตัวเองนะครับ เมื่อกี้เป็นระบบ cooldown นะที่เราประกาศ อันนี้จะเป็นระยะเวลาของสกิลนี้ว่าสกิลนี้จะ cooldown กี่วินะครับ ก็เป็น cooldown โอเค ต่อไปเอฟเฟกนะครับ อันนี้ตัวเอฟเฟกนี้ก็เป็นแค่ตัวที่ทำให้รู้เฉยๆนะครับ ว่าเรากดใช้สกิลแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ส่วนของสกิลจริงๆ ก็อาจจะเป็นพวกการเสก object ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่าปาออกไปอะไรแบบนี้ก็อยู่แถวๆนี้แหละแถวเอฟเฟกโอเค ทีนี้นะครับตอนสตาร์ทเนี่ยเราก็ประกาศเลยให้ตัว cooldown set นะครับ เท่ากับ new cooldown แล้วก็ใส่ cooldown time เข้าไป เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเซตว่าสกิลนี้นะครับ มีการ cooldown ที่กี่วินาที ในอัปเดตอัปเดตเราก็จะมาเขียนต่อว่า if cooldown set dot Is ready นะครับ ก็คือถ้าสกิลยังไม่พร้อม อัปเดต ยู ไอ โอเค ผมเขียนไว้เท่านี้ เขียนไว้แบบนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือถ้าสกิลยังไม่พร้อมเนี่ย ให้มันไปอัปเดต ยู ไอ นะครับ เรื่องของเวลาที่เหลือ แล้วก็ public void use นะครับ ก็คืออันนี้เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ว่าถ้าเราจะกดใช้สกิลนี้มันจะทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะทำการเช็คก่อนว่า cooldown ของเราพร้อมหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าสกิลพร้อมเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสกิลไม่พร้อมเนี่ย ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมทำกรณีถ้าไม่พร้อมก่อน ผมจะให้มัน debug dot log ออกมานะครับ skill is not ready อาจจะให้มันบวกกับเวลาที่เหลือหน่อยก็ได้นะอ่ะแล้วถ้า skill ready นะครับ skill ready เราก็ให้มันทำการเรียก cooldown sys จุด start cooldown เพราะว่าสกิลพร้อมแล้วใช้ได้ก็ให้เริ่มนับ cooldown แล้วก็ทำการเช็คว่า if effect นะครับ ไม่เท่ากับ ก็คือถ้ามี effect ใส่ไว้เนี่ย ให้ตัว effect มันทำการเล่นขึ้นมาด้วย โอเค ต่อไป ตัวข้างล่างเป็นตัว update ยู ไอ ตัว update ยู ไอ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้อัปเดต ยู ไอ ให้ระหว่างที่เรากำลัง cooldown skill อยู่ โอเค แล้วก็ให้ตัว float รับ float เข้ามานะครับ เป็นระยะเวลาที่เหลือ อีกอันหนึงเป็น float เหมือนกัน แต่ว่าเป็น percent โอเค ตัวเวลาที่เราส่งเข้ามา เราจะให้มันไปแปลงกับค่า text ตรง remaining time ตรงนี้นะครับ <coughs> ก็คือ remaining dot text เท่ากับ time remaining จุด to string แต่ไอเวลาของเรามันเป็น float อะทศนิยมมันจะแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ เราก็ใส่ให้มันเป็น เอฟ หนึ่ง ไว้ เอาแค่ตำแหน่งเดียวก็พอ หรือใครอยากได้สองตำแหน่งก็เป็น เอฟ สอง นะครับ อ่า แล้วก็ตัว skill icon จุด value อ่า เพราะว่ามันเป็น slider นะครับ ตัว slider เนี่ยมันจะสามารถปรับค่าได้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปปรับค่าให้ดูในตัวอย่างก่อน อ่ะอย่างอันนี้เป็นตัว slider ที่ที่ผมทำไว้นะครับ ก็สมมุติว่าเราปรับค่าเนี่ย value ตรงเนี้ย อันนี้มันหนึ่งอยู่มันก็จะเต็มใช่ไหมมันก็จะลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์แบบนี้นะครับ ก็เลยใช้ตัว slider ได้ สมมุติว่ามันสกิลผมลดไปเหลือ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยมันก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดสี่ จุดสาม จุดสอง จุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ประมาณนี้ เราก็เลยใช้ตัว slider ปรับด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะเห็นเป็นสกิลแบบนั้น ต่อไปก็ให้ตัว remaining text นะครับ dot game object จุด set active นะครับ ก็คือให้ตัวเวลาเนี่ย เวลาที่เหลือเนี่ยในตัว เก้าสิบเก้าจุดเก้า อย่างเงี้ย มันจะโชว์ก็ต่อเมื่อ time remaining นะครับ มันมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง f หมายความว่าถ้าเกิดเวลามันลดลงเหลือศูนย์แล้วเนี่ย หรือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันจะไม่โชว์ตัวเลขที่หน้าสกิลแล้วนะครับ ก็คือมันก็จะหายไป เห็นเป็นสกิลใสๆ filter จุด set active นะครับ เหมือนกันเลย แต่แค่ผมเปลี่ยนจากอันเดิมเป็นอันนี้เฉยๆจุด game object จุด active self อ่ะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ไอตัวเลขตรงเนี้ยมันโชว์นะครับ ตัวฟิลเตอร์เรามันก็จะโชว์ด้วย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูว่าเนี่ยสกิลผมมันมีฟิลเตอร์ ถ้าผมปิดฟิลเตอร์ออกไปเนี่ย อ่ะเวลาสกิลของเราหลอดมันลดลงเนี่ย มันจะมองเห็นยากนะครับ ตัวเลขกับพื้นหลังเนี่ยมันจะกลืนกัน ผมเลยต้องมีฟิลเตอร์แปะเพิ่มขึ้นมา ก็จะยังมองเห็นเห็นตัวเลขเนี่ยชัดอยู่ประมาณนี้เลย ก็เลยต้องมีฟิลเตอร์ด้วย อัปเดต ยู ไอ นะครับ เขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมเอาไปใส่ใต้อัปเดตด้วย cooldown sit นะครับ dot get time remaining แล้วก็อันนี้เป็น cooldown sit dot get percent remaining แบบนี้ โอเค ทีนี้ตัว player skill ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปที่เราจะเขียนเนี่ย ก็จะเป็นตัว อ่า player skill manager โอเค player skill manager นะครับ แล้วก็ประกาศเลย public player skill ชื่อ skill หนึ่ง แบบนี้ได้เลย แล้วก็ skill สอง skill สามนะ นี่นะครับ แล้วก็ในอัปเดตนะครับก็ if นะครับ input จุด get key down alpha หนึ่ง alpha หนึ่งจะเป็นเลขหนึ่งที่อยู่เหนือตัว Q นะครับในคีย์บอร์ด ให้ skill หนึ่งจุด use แบบนี้ แล้วผมก็ก๊อปวางได้เลย ให้กดเลขสองกดเลขสามก็ให้เป็น skill สองกับ skill สามนะครับ แบบนี้ได้เลย โอเคต่อไปนะครับเราก็แค่ สร้างตัว player skill manager ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่สคริปต์ให้เข้าไป player skill manager แบบนี้ แล้วเราก็สร้างตัวสกิลขึ้นมา เป็นหนึ่ง แล้วก็อย่าลืม add ด้วยนะครับ player skill โอเค ตัว player skill ของเรานะครับ อย่างอันนี้ skill หนึ่งผมก็ใส่เอฟเฟกต์ก่อนเลย fireball อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ ทำกันเองนะครับเอฟเฟกต์ อย่าง fireball ผมอยากให้ cooldown สักสามวิ ตัวน้ำแข็งให้ cooldown สักห้าวิ ตัวยานี่เอาไปสองวิพอ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราเอาตัว skill ไป assign ใน skill manager ด้วยนะครับ อ่า ต่อไปเราต้องไปทำ ยู ไอ แต่ ยู ไอ อันนี้ผม เตรียมไว้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งนะฮะ อ่า ผมจะทำตัว slider อันใหม่ ผมก็ คลิกขวาเลือก ยู ไอ ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก slider เราก็จะได้ slider มาหนึ่งตัว หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลย เป็นหลอดแบบนี้ เราสามารถที่จะคลิกอย่างนี้ได้นะครับ ดูว่าอะไรเป็นอะไร ตัว Handle คือไอตัวเม็ดกลมๆที่ไว้ล่างครับ เราก็ปิดทิ้งไปได้ ส่วน Fill Area เนี่ยมันคือตัวที่ เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ลากให้มัน เต็มช่องอะไรอย่างนี้ได้ เราก็ปรับขนาดเป็นอย่างที่ต้องการเลย อย่างอันเก่าผมปรับไว้เนี่ยร้อยห้าสิบเนาะ ผมก็ปรับเป็นร้อยห้าสิบกับร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปดูตัว อ่ะข้างในตัว fill area มันมีขอบมีนั่นมีนี่เราก็ปรับให้เหลือศูนย์ให้หมดก็ได้ fill area ข้างในก็เหมือนเดิมครับ ปรับให้เหลือศูนย์เหมือนกัน อ่า ไอตัว anchor นี่ min max ก็อันนี้เราเป็นศูนย์ก็ได้ แล้ว max ก็เป็นหนึ่ง แล้วเราก็ไปปรับเท่ากับ button มัน นะครับ background ด้วยนะครับศูนย์กับหนึ่งเราก็จะได้เป็นช่องสี่เหลี่ยมมาหนึ่งอันแล้ว ทีนี้ตัว slider เราเนี่ยลองลากศูนย์ถึงหนึ่งดูครับว่ามันเป็นยังไง ไปทางขวาใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากให้มันไปทางขวาเนี่ย เราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะ มีหลายทิศทางขวามาซ้ายแทนก็ได้ แต่เราจะเอาเป็นบนลงล่างนะครับ ผมเอาเป็นบนลงล่าง bottom to top นะแบบนี้จากหนึ่งเหลือศูนย์มันก็จะค่อยๆไหลลง แล้วก็ตัว fill area เนี่ยเราเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็ให้ alpha มันน้อยหน่อย สักสองร้อย แล้วก็ background อันนี้เอาเลือกเป็นรูป skill นะครับ มันจะมีขอบแล้วก็ความย่นนิดหนึ่งนะครับไอ้ตรงเวลาเราบี้ลงมาแล้วมันจะหดบี้ลงมาด้วย แล้วก็อ่าใส่ mask ได้ ผมก็จะไปแทรก mask ไว้ตรงกลางนะครับ ว่าระหว่าง fill กับ fill area ผมก็ทำ ยู ไอ ขึ้นมาอีกรูปหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เอา fill ไปใส่ข้างล่างนะครับ แล้วอันนี้ก็ใส่ mask ด้วยแต่ผมมี soft mask นะครับ ตัว soft mask นี่ก็ไปหาโหลดได้จากในตัว Unity Asset เลย มันบอกให้ fix กับ fix ไป Skill icon โอเค ผมมีรูปเตรียมไว้อยู่แล้วนะ Skill icon blank นะครับ เป็นรูปเนี่ยตัดมุมมาประมาณนี้อ่ะมันเขาจะ mark ไป แล้วเวลาผมไปลด fill มันก็จะลดตามละแบบนี้ฟิลเตอร์ก็คืออันนี้แหละเหมือนกันเลย แค่เราปรับมันเป็นสีดำนะก๊อปมาแล้วปรับเป็นสีดำ ดำเข้มๆอัลฟาน้อยๆร้อยแปดสิบก็ได้ อันนี้ก็สร้างตัว Text Mesh Pro เข้าไปด้วยนะครับ อันหนึ่ง แล้วก็กำหนดขนาดให้สักหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเก้าเก้าจุดเก้านะครับ ประมาณนี้ ไว้ตรงกลาง ตั้งชื่อให้ด้วยเป็น remaining time ประมาณนี้ ตรง mark เราปรับให้ alpha มันเหลือแค่หนึ่งนะฮะนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัว skill เนี่ยเราก็ลากมาใส่ได้ อย่างอันนี้นะครับ slider ก็ลาก slider มาใส่เลยฟิลเตอร์ก็ลากฟิลเตอร์มาใส่ time remain ก็ time remain นะครับอ่า set skill สองด้วย แบบนี้แล้วก็ลอง run test ดูทีนี้โค้ดมันก็จะจัดการให้เอง ถ้าผมกด skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะทำตามนี้ให้เองนะครับ ไหนกดแล้วมียาแล้วกด skill จะเห็นว่าอันที่ผมทำใหม่ก็ทำงานได้แล้ว อันเก่าไม่ได้ลิงก์ไว้นะมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ก็ถ้าจะเอาไปใช้ก็อย่าลืมครับว่าเราต้องไปทำเช็คเงื่อนไขตรงพวกแบบว่าเสร็จแล้วหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วให้มันทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับ ที่ต้องไปเขียนเพิ่มเองส่วน ตัว cooldown จริงๆเนี่ยจะเป็นพวก สิ่งที่ cooldown ควรจะมีเนี่ยก็คือมีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะทำเรื่องระบบลด cooldown แบบว่าให้มันลดนั่นลดนี่ก็มาเพิ่มฟังก์ชันในนี้เอาได้นะครับ เพิ่มข้างล่างว่าแบบ ลด cooldown กี่เท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่วิอะไรแบบนี้ก็มาทำที่ตรงนี้ได้เลย โอเค ระบบ cooldown ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย